มาถึง อี พี ที่สาม ของวิธีการสังเกตลูกน้องสี่สไตล์ตาม DISC แล้วนะครับ ใน วี พี นี้ก็จะบอกถึงวิธีการสังเกต คนที่มีสไตล์เป็น Steadiness นะครับ หรือว่าผมเรียกว่าหนูนะครับ คนกลุ่มนี้ถ้าดูจากสีหน้านะ ก็จะเป็นลักษณะคนที่แบบหน้าตามีไมตรีดูอบอุ่น ดูน่าคบ ดูแล้วอ่อนหวานเป็นคนอ่อนโยน ดูแล้วมีลักษณะการยิ้มน้อยๆด้วยซ้ำไปนะครับ ดูจากพฤติกรรมที่แสดงออกบ่อยๆ ก็จะเห็นว่าเป็นคนสบายๆ เป็นคนอะไรก็ได้ไม่ค่อยขัดใจใคร เป็นคนตามใจเพื่อน เป็นคนเน้นฟัง เป็นคนไม่อยากปฏิเสธ เวลามีเพื่อนหรือลูกน้อง หรือบุคคลอื่นเนี่ยมาขอความช่วยเหลือ เป็นคนจริงใจครับ เป็นคนไม่เสแสร้ง แต่ลักษณะที่จะแสดงออกที่เห็นเป็นเชิงลบก็จะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนะครับ ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยน ดังนั้นเนี่ย Steadiness หรือคนกลุ่มที่เป็นหนูเนี่ยก็จะมีลักษณะที่สามารถทำงานเดิมๆซ้ำๆได้โดยไม่เบื่ออะไรง่ายๆนะครับ ด้วยความที่เป็นคนที่ทำอะไรง่ายๆเนี่ยบางทีมันทำให้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยมีจุดยืน เหมือนจะก็ลมเพลลมพัดไปตามเพื่อนตามฝูงนะครับ มาดูลักษณะการแต่งตัวบ้างก็จะเป็นคนแต่งตัวเรียบๆแต่งตัวธรรมดาไม่มีสีสันฉูดฉาดไม่หวือหวาไม่แต่งตัวเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขาไม่เน้นการแต่งตามแฟชั่น ตัวเองถนัดแบบไหนชอบแบบไหนก็จะแต่งตัวในสไตล์ทรงๆนั้นนะครับ เมื่อพูดถึงน้ำเสียง Steadiness ก็จะเป็นคนที่พูดเนิบๆพูดช้าๆนะครับ เป็นคนที่ค่อยๆพูด หรือนานครั้งกว่าจะพูด เป็นคนที่ไม่พาดพิงใคร ไม่พูดจาใส่ร้ายป้ายสีใคร ไม่พูดจาในเชิงของการทำลายจิตใจใคร เพราะคนที่เป็น Steadiness เนี่ยคำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเป็นตัวตั้งแน่ๆนะครับ เมื่อดูความกระตือรือร้นก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นคนที่ดูเหมือนทำอะไรช้า เป็นคนที่ไม่ค่อยเร่งรีบครับ เป็นคนที่คิดและทำอะไรทีละเรื่องทีละเรื่อง จะไม่จ้ำข้ามเรื่องไปมา จะไม่ฟังอะไรหลายเรื่องหลายราวในคราวเดียวพร้อมกันได้นะครับ แต่ก็ขอคุยทีละเรื่องทีละเรื่อง เป็นคนที่ดูเหมือนตอบสนองช้า เป็นคนที่ดูเหนื่อยๆ แต่เวลาที่ทำงานเนี่ย ก็จะได้ผลลัพธ์ของงานที่ดีออกมาไม่น้อยเช่นเดียวกันนะสำหรับคนที่เป็น Steadiness นะครับ ลักษณะของ อารมณ์นะ ภาวะอารมณ์ก็จะเป็นคนที่สุขุม เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่ ดูแล้ว ไม่ค่อยโกรธใครอ่ะเป็นคนที่ยอมคนมากกว่า ไม่อยากขัดแย้งไม่อยากมีปัญหากับใครจึงเป็นคนยอมคนมากกว่าไง ในเรื่องการตัดสินใจครับจะตัดสินใจช้านิดนึงเนาะ จะใช้เวลาคิดนานนิดนึงเพราะ วนเวียนคิดอยู่ว่า อะไรน่าจะโอเคที่สุดและที่น่าจะโอเคที่สุดเนี่ยมันจะเป็นมุมของการที่จะไม่ไป มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆมากนักนะครับ ดังนั้นการตัดสินใจก็จะ ดูข้อมูลครบถ้วนจะดูเยอะมากนะครับ แต่นั่นมันนานมาละ มันอาจจะตัดสินใจหรือดูอะไรใหม่ๆในเวที่แตกต่างจากเดิมก็ไม่แต่คนที่เป็น steadiness นะครับก็จะนิ่งๆไม่ค่อยทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมนะฮะ พูดถึงการให้ความสำคัญเนี่ย steadiness หรือพวกหนูเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเพื่อนมาก ให้ความสำคัญกับครอบครัวมาก ให้ความสัมพันธ์กับ เรียกว่ายังไงดีล่ะ เรียกว่ามิตรภาพในการทำงานระหว่างกัน เยอะมากเลยนะครับนี่คือ ลักษณะ ของ steadiness ที่ท่านสามารถสังเกตได้ ต้องบอกว่าเวลาที่ท่านสังเกตลักษณะพฤติกรรมของใครคนใดคนหนึ่งบางทีดูปุ๊บปั๊บมันไม่รู้หรอก มันต้องอาศัยการดูสักหน่อยหนึ่ง ตั้งใจดูสักหน่อยหนึ่งเชื่อว่าใน อี พี นี้จะได้ประโยชน์มากเลยครับ เดี๋ยวติดตามใน อี พี หน้าก็จะเป็นตอนจบ ของ วิธีสังเกตสไตล์คนตาม DISC ครับ